หลังค่อมอ่ะเวลาเราถามว่าเราจะแก้ยังไง
ค่ะ
เออ เดี๋ยวถ้าเกิดอายุมากเรามันจะค่อมไปเรื่อยๆท่านี้ก่อนก็ได้ถ้าตัว
ค่ะ
ดับเบิลยู เนี่ยอ่ะอย่างเงี้ย ยกตัวขึ้นมาดิไม่ไม่ใช่ยกมือด้วย ยกขึ้นมา เอาลงอย่างนี้นะเออจับไปก็ได้อ่ะถ้าจะจับนี้ก็ได้เออยก เออแข็งแรงนะเนี่ยอันนี้ก็แก้หลังค่อมหน่อยท่าหนึ่ง เนี่ย นะ เสร็จแล้วถ้าเกิดเรามันค่อมไปหมดเลยเราก็เอามือมาจับอย่างนี้ ประสานกันสิได้ไหมประสานนิ้วได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประสานนิ้วได้ไหมเออ เกี่ยวขาได้ไหมอย่าพึ่ง นอนลงไปก่อน ยกมือขึ้นมา อ่ายกขา อย่าอย่างอนะ เอ๊ะแค่นี้ทุดีแล้วกะเก่งไว้นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใช้ได้แล้วเนี่ยเปลี่ยนข้างดิ เปลี่ยนข้างนี้เออเนี่ยจะแก้หลังจะได้ไม่ค่อมพออายุมากจะได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะก็มีสองท่าเนี่ยทำสลับกันอย่างเงี้ยมันจะพอช่วยได้ อืม